วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในผีที่โด่งดังและน่าขนลุกที่สุดในตำนานพื้นบ้านของไทย นั่นก็คือ ผีกระสือ เชื่อกันว่าผีกระสือเป็นผู้หญิงที่ต้องคำสาปหรืออาคม ทำให้กลางวันเธอดูเป็นคนธรรมดาทั่วไป แต่พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละ ร่างกายส่วนหัวของเธอจะแยกออกจากลำตัว พร้อมด้วยอวัยวะที่ห้อยต่องแต่งและเรืองแสงได้ พวกเธอจะลอยออกไปหากินของโสโครก เลือดสดๆ หรือซากสัตว์ที่น่าขยะแขยง คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า หากกระสือเจอผ้าที่ตากไว้ ก็จะเช็ดปาก หากผ่านไปทางบ้านใคร ก็จะพยายามเข้าไปในบ้านหลังนั้น เพื่อมองหาสิ่งที่พวกเธอชอบกิน ความน่ากลัวของกระสือไม่ใช่แค่เพียงรูปลักษณ์ แต่ยังรวมถึงความลึกลับ และเรื่องเล่าสืบทอดกันมาหลายร้อยปี ตำนานกระสือ สะท้อนถึงความเชื่อและความกลัวของคนไทยในอดีตได้เป็นอย่างดี และยังคงเป็นตำนานที่ถูกนำไปสร้างสรรค์ในผลงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนัง ละคร หรือแม้แต่นิยายจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะครับ เคยได้ยินเรื่องราวของกระสือในแบบไหนบ้าง ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ